ครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับวันนี้เรามารีวิวกันเอ่อก็ประมาณ สองโมงสี่สิบเจ็ดนาทีครับ วันนี้ ก็เป็นวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นรถ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่าคาบู คลัตช์ออโต้นะครับคาบูคลัตช์ออโต้ คันนี้ได้ทำการเช็คใหญ่ถึงใหญ่มากนะครับเช็คใหญ่ถึงใหญ่มากหมายถึงว่าต้องยกเสื้อสูบออกมาแล้วมาแก้ไขฝาสูบแล้วมาทำเปลี่ยนประเก็นแล้วก็ปรับสภาพทุกอย่างให้พร้อมใช้ปัญหาที่ใช้ไม่ดีแย่มากก็มาทำให้หมดครับพร้อมทั้งเปลี่ยนอะไหล่ซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่ปั๊มน้ำซ่อมปั๊มน้ำทุกอย่างนะครับยางน็อตพักเท้าขาดคาก็ต้องไปออกให้แล้วก็ทั้งไฟท้ายอะไรก็ทุกอย่างก็ตรวจสภาพเขาเรียกว่าเช็คใหญ่ใหญ่ถึงใหญ่มากเปลี่ยนอะไหล่ด้วยครับครับคันนี้เป็นรถของอาจารย์เจนรงค์ครับเจ้าของรถครับนี่ครับน่านี่ครับวันนี้มารับรถแล้วครับเสร็จแล้วดีใจมากรถเสร็จใช้ได้ดีครับคันนี้มาร์กอ่อนไปสามเฟืองนะครับตอนนี้ช่างสอนก็ปรับตั้งให้ใหม่ครับทำวาล์วใหม่อะไรใหม่ก็ พร้อมที่ใช้แต่สตาร์ทมือได้คันนี้เป็นรถสตาร์ทไฟฟ้านะครับสตาร์ทมือนะครับก็ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับการเช็คใหญ่สามารถใช้ได้ดีทุกอย่างเก็บงานให้หมดครับทั้งแฟริ่งทั้งอุปกรณ์ทั้งหลายก็ทำให้หมดนะครับ ไฟท้ายติดนะครับแล้วก็สตาร์ทไฟฟ้าก็ใช้ได้แล้วทีแรกก็ใช้ไม่ได้ครับไม่ยอมติดสตาร์ทสามเท่าอายุครับกว่าจะติดครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่ครับสตาร์ทติดง่ายสตาร์ทมือนะครับ อ่าคันนี้ท่อก็รู้สึกว่าจะเป็นท่อแต่งนิดหน่อยนะครับสไตล์อ่าคันนี้ท่อโซนิกนะครับไม่ใช่ ซี บี อาร์ โซนิกไฟโซนิกครับข้างหน้าเป็นคอเลตนะครับ นี่ครับ คันนี้ลูกหกสิบมิลนะครับเจ้าของอ่า อ่าได้มีเด็กๆขาวๆนะครับทำให้นะครับแต่ก็ทำแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ดีก็เลยมาให้ช่างสอนได้มา reset ปรับสภาพทุกอย่างให้พร้อมใช้นะครับตอนนี้ก็ใช้ได้ดีครับก็เป็นอันว่าพร้อมใช้แล้วตอนนี้เจ้าของก็มารอรอรับกลับแล้วคันนี้จอดไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ครับพอถึงคิวก็รีบทำให้ครับเจ้าของก็ยินดีที่จะได้นำรถไปใช้ต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็คงจบสำหรับคลิปวิดีโอ Spark หนึ่งสามห้าคาบูคลัตช์ออโต้ ในระบบเช็คใหญ่ถึงใหญ่มากและเปลี่ยนอะไหล่ต้องบำรุงนะครับสำหรับวันนี้ก็คงลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้ก็เป็นอันว่าผมขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ผมช่างสอนวงสว่างและเจ้าของรถนะครับอาจารย์เจนรงค์นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมโชคดีสวัสดีครับผม